สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูวินัยสอนวิทย์นะครับในช่วงนี้กับวิชา วิทยาศาสตร์พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโลกดาราศาสตร์และอวกาศนะครับสำหรับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราต้อง เรียนออนไลน์กันนะครับนะเพื่อ การดำเนินชีวิตต่อไป อย่าท้อนะครับสู้ต่อไปนะฮะส่วนในวันนี้นะ ครูวินัยเองก็จะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ โลกดาราศาสตร์และอวกาศมานำเสนอวันนี้จะนำเสนอในบทที่8นักเรียนครับบทที่8นี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ ไหนลองเปิดหนังสือตามไปหรือไม่ได้มีหนังสืออยู่ก็ คิดเอาว่าเคยผ่านมาบ้างไหมเคยเปิดหนังสือจนจบหรือยังเล่มนี้นะฮะบทที่8นะครับหนังสือเล่มนี้นะ นี่ครับผมหนังสือเล่มนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีอยู่ที่บ้านก็เปิดตามไปได้เพราะบทที่8จะพูดถึงเรื่องของ การเกิดลมฟ้าและภูมิอากาศ นะครับ เรามาถึงเรื่องนี้กันแล้วนะฮะทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างหนาวไหมเอ่ยวันนี้ หนาวบ้าง ร้อนไหมฮะร้อนบ้างนั่นแหละฮะมันเป็นอย่างไรทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะครับเดี๋ยวมาเจอกันแล้วก็มาดูการทดลองนะครับดูเหตุผลต่างๆที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับโลกของเราเกี่ยวกับเรื่องของภูมิอากาศนะครับแล้วก็เกิดลมฟ้าอากาศต่างๆนะครับลุยกันเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับในช่วงเวลานี้กับบทที่8นะครับการเกิดลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศ ก็ มี QR code ให้นักเรียนได้สแกนไปด้วยนะครับในเนื้อหาและก็เรื่องราวของกิจกรรมต่างๆนะครับ ตัวชี้วัดในเรื่องนี้ก็นะครับจะมีอยู่6ข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผม มาดูเรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ 8.1 นะครับผมปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการ รับรังสีดวงอาทิตย์นะครับของ พื้นผิวโลก ในหลักสูตรนะครับใช้เวลา1ชั่วโมงด้วยกันเอาละ มีอะไรบ้างที่เราจะต้องได้เรียนรู้นะครับในเรื่องนี้ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการรับรังสี ดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลก เนี่ยมีลูกโลกมาให้นักเรียนได้ดูด้วยนะฮะ โลกของเราใบนี้มีโลกใบเดียวนะ ทุกคนก็มีโลกใบเดียวนะฮะ โอเคครับผมมาดูอันแรกเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการรับ รังสีดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลกนะครับจุดประสงค์ในเรื่องนี้ก็คืออยากให้นักเรียนนั้นได้อธิบาย ใช้คำว่าอธิบายปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิด ที่ทำให้แต่ละบริเวณบนโลกได้รับรังสีดวงอาทิตย์ที่ แตกต่างกัน เป็นเพราะอะไร นะครับสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนครั้งนี้ก็มีหนังสือเรียนของพวกเราและก็คุณครูได้เตรียมลูกโลกใบนี้มาโลกใบเดียว ของเรานะครับลองมาดูกันว่าจะ เอามาใช้อะไรทำอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับผม ถามนักเรียนก่อนนะครับใน3ภาพเนี้ย สภาพแวดล้อมของพื้นที่ในรูปทั้ง3แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวช่วยกันตอบก่อนนะ รูปกอไก่เป็นอะไรเอ่ยเป็น พื้นที่ที่มีหิมะปกคลุมนะครับ รูปขอไข่เป็นอย่างไรเอ่ย นะเป็นป่าดงดิบเลยนะฮะสีเขียวแล้วก็รูปคอควายก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง แตกต่างกันอย่างไร แน่นอนครับแตกต่างกันอยู่แล้วในเรื่องของ อย่างแรกเลยคืออะไรครับ กอไก่แตกต่างกันตรงไหนเอ่ย อุณหภูมิเป็นอย่างไรถ้าเราดูพิจารณาถึงอุณหภูมิขอไข่ นะครับถ้าบริเวณแบบนี้จะมีอุณหภูมิเป็นอย่างไร แล้วก็คอควาย นะครับพื้นที่ที่มี ลักษณะอย่างนี้อุณหภูมิจะเป็นอย่างไร โอ้แสดงว่า โลกใบนี้ของเรานั้นนะครับมีลักษณะที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ นะครับไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแน่นอนครับเมื่อมันไม่เหมือนกันมันต้องมีเหตุปัจจัย นะครับปัจจัยใดที่ทำให้มันไม่เหมือนกัน นะครับโอเค เอาละอย่างแรกเลยเรามาดูก่อนนะฮะ โลกใบนี้โลกใบเดียวของเรา มีพื้นที่ที่แตกต่างกันจากภาพที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับแน่นอนครับหัวข้อความเข้ม รังสีดวงอาทิตย์ที่พื้นผิวโลกในแต่ละบริเวณได้รับ นักเรียนดูนะครับบริเวณ สมมุติว่า ตรงนี้นะฮะตรงกลางของโลกเราเลยเนี่ย มีสีแดงสีแดงเยอะ สีแดงเป็นอย่างไร นะครับ สีแดงเป็นอย่างไรก็คืออุณหภูมิมันค่อนข้างสูง นะครับ ถ้าใหญ่ๆเลยฟืบนี่เลยครับบริเวณนี้ฮะ นะ อุณหภูมิก็ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเป็นบริเวณที่อยู่ขั้วโลกเหนือ หรือ ขั้วโลกใต้ด้านล่างเนี่ยนะฮะ ก็จะมีสีที่แตกต่างกัน เป็นเพราะเหตุใด นะจากสไลด์ตรงนี้ นะครับก็จะมีปริมาณของพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้รับ นะครับ นักเรียนทราบไหมครับ ว่ามันเป็นเพราะเหตุใด ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ นะครับทำไมประเทศไทยเราร้อนจัง <laughs> ร้อนเนาะ ทำไมมันร้อนประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนฟึบนี่เราอยู่ตรงนี้ฟึบประเทศไทยเรา นะครับเมื่อมันเป็นอย่างนี้ มันมีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ ประเทศไทยเราเนี่ยร้อนหรือไม่ใช่แค่ประเทศไทยเรา นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งเราเรียกมันว่า สันฐานโลกและการเอียงของโลก มีผลแล้วครับ มีผลแล้วฮะเรื่องนี้สันฐานของโลก แน่ โลกเรามีสันฐานอย่างไรโลกใบนี้ นักเรียนทุกคนตอบครับเป็นยังไงโอ้รู้มาตั้งแต่ป.3 อนุบาลนะเด็กอนุบาลยังตอบได้เลย ก็คือว่ามันมีสันฐานเป็นทรงกลม นะครับทรงกลม และมันเอียงด้วยแหละฮะ ใช่ใช่เอียงด้วยเห็นไหมฮะ เส้นดำๆเนี่ยนะเส้นดำๆนี้ มันไม่ตรงอะถ้าตรงมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับมันจะขนานกับพื้นโลก ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่นี่มันตั้งอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่ามันเอียงด้วย แล้วการเอียงแล้วก็สันฐานของโลกนั้นมีผลต่ออุณหภูมิของโลกอย่างไร มาฟังกันเลยครับผม จากเมื่อกี้ที่เราได้ รู้ไปแล้วว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ มีผลต่อการรับรังสีของดวงอาทิตย์ของผิวโลกเป็นอย่างไร เรียนมาดูนี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ย นะครับอย่างแรกเลยสันฐานของโลกและการเอียงของโลก โลกของเราเอียงปึ๊บสมมุติว่า ให้ ไฟฉายอันนี้เป็นดวงอาทิตย์นะครับนักเรียนดูนะ ฟึบ นะฮะถ้าคุณครู ส่องไฟฉายเข้ามาไฟฉายนี้คือดวงอาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับโอเค มองให้ชัด